ท่ากายภาพบำบัดในผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ผู้หญิงเรานะคะ หากประสบปัญหาการเป็นมะเร็งเต้านมแล้ว จะมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมา อย่างเช่น แขนบวม ภาวะข้อไหล่ติด มีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียได้ง่าย ภาวะเส้นประสาทส่วนปลายเนี่ยผิดปกติ มีอาการปวด บวม และก็ชา ท่ากายภาพบำบัดท่าที่1นะคะ ยืนตรงแขนแนบลำตัว กำมือ แบมือ ยักไหล่ขึ้น ลง ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้งนับเป็น1รอบ 1 วันทำ3รอบนะคะ ท่าที่2 ห่อไหล่มาด้านหน้า และแบะไหล่ไปด้านหลัง ห่อไหล่มาด้านหน้า และแบะไหล่ไปด้านหลัง ช้าๆนะคะ ทำทั้งหมด 10 ครั้งนับเป็น1รอบ 1 วันทำ3รอบ สังเกตที่สะบักหลังนะคะ เอาไหล่ แบะ ท่าที่3 หมุนหัวไหล่เป็นวงกลมไปด้านหน้า 10 ครั้ง และไปด้านหลัง 10 ครั้งนับเป็น1รอบนะคะ ท่าที่4 มือประสานกันด้านหน้านะคะ หลังจากนั้นค่อยๆยกขึ้นช้าๆ ให้รู้สึกว่าข้อไหล่กับกล้ามเนื้อตรงข้างหน้าเนี่ยตึง ยกขึ้นช้าๆ ให้สุด เพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ค่ะ ทำซ้ำทั้งหมดเหมือนกัน 10 ครั้ง นับเป็น1รอบ ต่อมานะคะ ให้เอามือประสานกันด้านหลัง จากนั้นค่อยๆยกขึ้นช้าๆ แค่รู้สึกว่าตึง ไม่รู้สึกว่าเจ็บ ทำซ้ำเหมือนกันทั้งหมด 10 ครั้ง นับเป็น1รอบ ท่าที่ 5 ท่าเตรียมนะคะ นำมือประสานกันเอาไว้ที่ท้ายทอย จากนั้นพยายามกางหน้าอกแล้วก็กางข้อศอกให้ได้มากที่สุด นับค้างไว้ 1 ถึง 5 จากนั้นกลับลงสู่ท่าเตรียมปกติ ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้ง นับเป็น1รอบ 1 วันทำ3รอบให้รู้สึกตึงนะคะ ท่าที่ 6 ประสานมือเหนือศีรษะค่ะ หลังจากนั้นเอียงตัวไปด้านซ้าย และกลับมาท่าเตรียม จากนั้นเอนตัวไปด้านขวา หลังจากนั้นกลับมาท่าเตรียม ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้ง นับเป็น1รอบ ให้รู้สึกว่าตึงบริเวณข้อไหล่และก็ช่วงหน้าอกนะคะ 1 วันทำ3รอบ